ผมหันรับปากให้ได้ว่าเพิ่นคือสิสัญญา ซ้ำเพิ่นว่าได้แน่นอนครับ ได้ เออถ้าผมเป็นจังซี่ได้ครับ
แม่นเนาะ
งวดตัวนี้สิได้อีกอยู่ งวดตัวนี้ฟังพี่น้องสิได้อีกอยู่
เพิ่นมาขอ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่เคารพรักทุกๆท่านเนาะนะครับ โอ้มื้อนี้ฮ้อนแต่เช้าเลยนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีดีใจกับท่านที่มีโชคมีลาภเนาะ นะครับอืมโดยเฉพาะเอ่อเลขของแนวทางของอาจารย์แมวนะครับในงวด วันที่สิบหกที่ผ่านมาเนาะนะครับ เอ่อโค้งสุดท้ายอาจารย์แมวให้ สามหนึ่งตรงๆเนาะนะครับท่านผู้ชม โอ้นะครับ เอ่อได้ข่าวว่าบ่ถือแต่เสาไฟ <laughs> เนาะนะครับ เอฟ ซี เฮามีผู้ใดมีโชคมีลาภกับอาจารย์แมวในบ่เนาะนะครับอืม ก็ถือว่าเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางแต่ว่าแนวทางก็เอ่อ แม่นอยู่นะครับสามหนึ่งตรงๆเลย นะครับโทรศัพท์ห่างๆว่าซั่น
ให้เราได้นี่ บ่ได้ได้นี่
เอา
ผู้ใดโทรมากก็ยกเลนหา
ขอลูกอย่าไปใส่เพิ่น
เอ่อโทรศัพท์เด้อว่า
เอาเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวก่อน ไผสิเป็นเจ้าภาพตั้งช่องคนสุรินทร์ทีวี
เอาเอา
เบิ่งโทรศัพท์เด้อประเทศนี้
บ่าวที่คือกันช่องบ่าวที่เออเออหลักฐาน
บ่าวที่คือกันบ่ เบิ่งเบิ่งโทรศัพท์อาจารย์เด้อ
เออเออ
นี่
เบิ่งเด้อเบิ่งเอาเด้อโทรศัพท์
กะกะ กะบ่แพ้บ่ได้ดอกสัก
เนี่ยเบิ่งโทรศัพท์อาจารย์เด้อเด้อ
เอาเอาจากสามสี่พันนี่ก็โอเคแล้ว
โอ้ยกันยังว่า
อยากได้ไหมบ่ครับนี่
ใส่กระเป๋าไว้ก่อน
เอาอาจารย์บอกซะอาจารย์อยากได้ไหมบ่
แล้วก็สิอยากใหม่ใหม่ตัวนะพี่
ฮะ
อยากได้ไหมแม่นบ่
ไอ้โทรหากระเด็นหาแต่
อันว่าเรื่องว่าอยากได้ไหมบ่อยากได้อยู่
อาอาจารย์เป็นคนบอกเอา
แต่ว่าทุนเฮามันบ่มี
อ๋อครับ
เนาะ เออ
เอาเอา
คันเว้าเรื่องอยากได้เนี่ย
อยากได้โพด
ว่าว่าอาจารย์แม่ว่าคันมันมีรุ่นบางใหญ่น่ะนะ
อืม
เออเออเออ
มัดแขนเหนียวพายไปนำไปนอนหม่องใดก็พอได้ห้องหัวก็ดีคือกัน
โอ้พอได้ห้องหัวกัน เอาบักซ้ำหมอนเลยเนาะ
เออ แม่น
มันก็สิใหญ่โพดวะ
เออ
อาจารย์มื้อนี้เมื่อยแห้งเลยนี่
แต่ว่าเวลา
เดี๋ยวจะนวด
ญาติพี่น้อง
นวด
ทางตำบลทาง
พี่น้องมาหลาย
อืม
จังหวัดโทรมาก็รับยากยาก
รับยาก
รับบ่ได้หาบางเที่ยเพิ่นก็สิว่าเออ
มัน
ให้เลขให้เบอร์ถูกแล้วก็คือจังส่งใหญ่บ่ได้ส่งใหญ่
ครับ
เออผมนี่บ่ได้ถือสั้นวันนะใด
อ่า
เออผู้ใดมาบ่มีหม่องนั่งก็ขอนั่งนี่เด้อบาก็ให้นั่งอยู่
โอ
บ่เป็นหยังดอก
้
อืม
คักเนาะ
บัดมันสิขังบัดมันสิถือบัดก็ถือคือเก่าบ่ได้ถืออิหยัง
กักเนาะอาจารย์
แม่น
อืม
แต่ไอ้ที่ว่า
นี่แหละของที่
อันมันเว้ายากนี่คือโทรศัพท์เนาะ
อยากได้นี่
อันมันเว้ายากพี่
เออ
โอ้
น้องก็สิว่าบ่อยากรับ
บ่มีคลื่นบ่มีคลื่น
บ่มีคืน
บ่มีคลื่น
โทรหลายหลายแต่เช้านี่
ครับ
อืม
โหเว้าหลายจนว่าหูอื้อ
เออ
เออ
ก็บ่ได้ยินเสียงเขาอะโลอะโลก็บ่ได้ยิน
เออ อ่า
อ่าบางเที่ยพี่น้องก็เก้าบาทสิบบาทก็อยากมา
เดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งเก็บเกียบก่อนเด้อ
เอา
ทำบุญเฮ็ดนำทานนำ
แจบ มันมันที่แจบโพดวะคนสุรินทร์
เออนั่งนั่งนำกันนี่ล่ะสิเป็นหยัง
อ่า
เออ
อืม
เอา
อืม
ไผสิเป็นผู้ที่
เสนอตัวก่อน
เสนอโต้ก่อนหมู่
เป็นเจ้าภาพ
มีบ่
เป็นเจ้าภาพ
อืมอืม
ถ้าว่าหากสิสงเมตตาสงสารอนุเคราะห์จารย์แมวกะ
ครับ
ว่ามา
ว่าเบิ่ง
ว่ามา
อ่า
ถ้าบ่ว่าว่าเองได
อ้าวนี่นี่ ใจพ่อได้ดิใจพ่อได้ อืม
ท่านนายกรอรอได้รอรอ
อืม
เออ
ว่าเองก็ได้คันบ่ว่า
อืมครับบอกว่า
หรือว่าจังได
หรือว่าจะไหนเออถาม
อย่าอย่าส่งยี่ยับยี่ย้อนมันตัดสินใจบ่ได้
ยายียักยีย้อนเลย
อืม
เอา
อันว่าสิซอย
เดี๋ยวสั่งก่อน เออ
สีซอยก็ว่ามา
เออก็ว่ามาคันบ่ว่าก็สิตัดสินใจเอง
ขายเขาคนนี้จักคิดถุงนี่
โอ้ยอย่าไปเดือดร้อนเขาอ๋อ คันมันบ่มีก็บ่เป็นหยังเด้อ
เออ
เออถ้าผู้ใด
ครับผมมีกับ
เออ
มีก็จังว่า
เป็นหยัง
นั่นเห็นบ่
ว่าน้ำคนมี
นะสองหนึ่งสามหนึ่งครับ
ได้อีกอยู่
งวดตัวนี้สิได้อีกอยู่ งวดตัวนี้ฟังพี่น้องสิได้อีกอยู่
เพิ่นมาขอกิน ผมหันรับปากให้ได้ว่าเพิ่นคือสิสัญญา ซ้ำเพิ่นว่าได้แน่นอนครับ ได้ เออถ้าผมเป็นจังซี่ได้ครับ
แม่นเนาะ
เพราะว่ามันนอนบ่ได้เมื่อคืนนี่เข้ามาแล้ว
ในในความรู้สึกตอนนี้ หลังจากที่เลขออกไปแล้วคืนหนึ่งเนาะเมื่อคืนนี่เพิ่นก็มาเข้าฝันอยู่ในเนาะ
ครับ มามามา
อ่าเป็นผู้ขาวนี่เนาะ
ครับมาต้องผม
แล้วเราความฝันให้ผมฟังหน่อยครับ
อืม
อาจารย์
คำฝันเนี่ยคือเลขออกไปวิทย์เนาะ
เมื่อคืน ครับ
เออเลขก็ออกมือว่านที่นี่มาเมื่อคืนนี่ สี่ทุ่มห้าทุ่มพอบ่ได้นอนเด้อ
ครับ
เออ มันเป็น กังวลมันเป็นงุดหงิดในตนในโตนี่
อืม
บัดนี้ไปว่างหัวลง
ครับ
เสียบไป
อืม
ก้าว่าเพิ่นมา
เป็นมาหา
มากับคนคนนั่นก็เสียบ่ใส่
ครับ
พอสังเกตว่าคันเบิ่งบ่ผิดก็ว่าแม่นมาอยู่บ้านนี่ท่านอยู่
อืม
คือสิเป็น ผู้ใหญ่เก่า อืมผู้ใหญ่บ้านคนเก่านั่นนะ
อืม ครับครับ
มามามาเพิ่นว่า สิเพิ่นไปแวะกินของอาหารนำเขาก่อนกินข้าวนำเขา เข้าไปเขาจัดโต๊ะไว้สองโต๊ะ
อืม
ก็ได้ไปกินนำเขา
ครับ
อืมแต่ว่าที่นี่กินกินนำเขาแล้วก็บ่ถึงขั้นอิ่ม
ครับอาจารย์
เขาก็บอกว่า มีค่ารถกลับบ้านบ่
อืม
อ้าวกูสิค่ารถกลับบ้านไปใส่ในคำขวัญ
ครับ
เอออย่าปกติแล้วก็สิบ่ทันอยากเว้า
อืม
เขาก็เลยว่าเออดีแล้วล่ะส่งค่ารถแล้วเนี่ย
อืม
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 สิฮอดบ้านบ่เราเขาให้ซ้ำนี่เขาว่า
อืม
อืม
บ่ฮู้ผมก็ว่าผมย่างกลับได้นะบ่ต้องส่งค่ารถผมดอก
ครับ
อ้าวแต่แต่แต่เพิ่นอยากส่ง
แต่เขาอยากส่งครับ
โอ้
เขาก็ส่งให้ผมมาแล้วค่ารถแต่เมื่อคืน
ส่งให้แล้ว
จักบาท
แต่มันก็บ่ได้เป็นเงินเป็นทองเนี่ย
ครับ
อ้าวเป็นหยัง
เขาเขียนใส่กระดาษเขาบอกว่าสิขึ้นรถเอาบิลนี่ไปยื่นให้เขา
อืม
เออเขาก็ให้ไป
ครับ
อ๋อ
นะ บาดนี้ในนิมิตคำขวัญก็สังเกตว่ายืนก้าวเดียวรถมาอีหลีครับ
อ่า
อืม
รถไปรถบัสห่างๆอ้ายสีกับว่าขวเหมือด
ครับ
ก็ได้ขึ้นน้ำเขา
เออ
เออ มานี่ ในนิมิตคำขวัญว่าจำบ่ได้หมองที่ลง
อืม
ครับ
เอ๊ะเขาว่าลงลงลงตาลงฮอดบ้านแล้ว
อืม
เอาเอาเอากลับไปคืนเด้อเอาไปไว้ ถ้าใส่ไปใส่มาใส่ที่หลังมันสิบ่ได้ยากเขาว่า
ครับ ครับ
อืม ในบินมันก็มีหมายเลขนะ
อืมมีหมายเลข
ไม่ใช่ว่าไง เห็นแต่ว่าจะอย่าท่าน ให้พ่อเว้าหรือว่าจะให้เปิดเผยเท่าเนาะ
เอาซามันจะสี่นี่คือ เอฟซี
ครับ
มาหอดนี่แล้วมันก็อันนี้บ่อยู่แล้ว
เออ
เอาไว้เผยอีกหน่อยหนึงบ่ไม่จังใด
ล่ะครับอาจารย์
ฮะ
เอาไว้เผยใกล้ๆมือเนาะ
เออ แม่นเพราะว่ามันมันมันสิไปใหญ่
เอาไว้เผยใกล้ๆมือ มันสิซื้อบ่ได้ว่าซั่น
เออมันสิซื้อบ่ได้มันสิ
เออ
เอาเอาไว้ก่อนว่าซั่น
เมียนกันหลาย
เออ
เออ
มันสิมีมันสิ
เสียงส่วนในเขาว่าเอาไว้
หลาย
ครับ
ก่อน
เออ
เออ
เอาไว้ก่อน
เฮ็ดจังได ก็บ่เพิ่นเพิ่นบ่ให้ปิดบ่ให้บังดอกบ่ให้
อืม
ตัวพี่ตัวน้องมีจังใดก็บอกกันไป
ครับ
ครับบ่ทันถึงเวลาเนาะ
เออบาดที่นี่ให้ไว้แล้วก็แล้วแต่บุญบารมีแล้วแต่วาสนาไผมันเนาะ
เดี๋ยวเอาไว้ใกล้ๆมือ หรือว่าเอาไว้แก้บนก่อนไผสิรวมแก้บนกัน
เออ ก็ก็ว่านั่นล่ะมือนั่นคือมันคน
เด้อ
แก
ที่มาหลาย
แกบนในโทรศัพท์นำ
ครับ
อืม
ไหนอย่าลืม
เออ
อืม
ใช้ล่ะโทรศัพท์ห่างบนนึงนี่
เด้อ
อืม
ใช้ล่ะเอามาเบิ่งก่อนน่ะ
อืม
ไผเอามาให้เบิ่งแหน่มาให้เบิ่งแหน่
เยี่ยมแย่มแน่บ่ได้บ่มีเลขหยังเนี่ย
เออ เออไผนี่เด้อนี่โทรศัพท์
ง งวดนี้นะ
โทรศัพท์อาจารย์แมวนี่นี่นี่เอา
เดี๋
<laughs>
ไผสิเป็นเจ้าภาพ
ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกำลังเว้าอยู่
ไผสิเป็นเจ้าภาพโทรศัพท์
มันในในเลขเลขในบิลนั่นมีจักโตอาจารย์
เออ
อืม
ในในบิลนั่นมีจักโต
เลขได้บินที่เขาว่าให้ไปขึ้นรถขึ้นเรือเอาบินนั่นยืนเลย
อ่า
เออ
เออบ่มีไผหันว่าดอกเขาว่า
อืม
คือ เดี๋ยวสิบอกเข้าๆเด้อ
ครับ
ลงโตสุดท้ายมันคือสิเป็นหนึ่งนะครับ
เป็นหนึ่งนะ
หนึ่ง มาอีก
เออ
เผยแล้วเด้นี่
แล้ว เอา
เลขจังซี่นี่เลขจังซี่
แค่นั้นเอง อืมเนี่ย
อืม
นี่จังซี่นี่จังซี่
เออโอเค
อืมจังซี่
เออจังซี่เออ
อ่า
เด้อ
อ่าครับ
เออเอาเอาไว้สองตัวเอาไว้ที่หลังซะก่อน
เอาไว้ที่หลัง
เออเอาไปสำนั่น
เผยแล้ว
เอาสำนัน
ละล่ะ
เผยแล้วนะครับถือว่าเผยแล้ว
ละเอา สำนี้ก็ถือว่าดี
ถือว่าเผยแล้วนี่
เอาที่มันยืนโตเนาะ
อ่าไอ้หยังก็คนสุรินทร์เมื่อกี้ว่าหยังก็
นี่จังซี่ครับนี่ครับ
บอกเออแม่ไอ้นั่นเข้าใจอยู่ไอ้ที่ว่าโทรศัพท์ของอาจารย์
เนะ โทรศัพท์เบิ้งโทรศัพท์อาจารย์นี่เบิ้งนี่ผมใส่เบิ้งนี่เบิ้งนี่เคลียร์นี่
เออ เออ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 
เนี่ย
แกแกอยู่นี่เท่ว่าเท่ว่าเท่าไหร่
เออ เบิ้ง โทรศัพท์รุ่นตั้งแต่ผมกำลังเกิดตัวนี้
เออ
เอฟซีท่านไหนเบิ่งแล้ว
อืม
เออ
อยากสิซื้อให้อาจารย์
ครับ
ฟ้าวเว้าเด้อ
เผาทักมาเด้อเผาทักมา
อ่าถ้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 าซ่านี่อาจารย์สิว่าเองเลย
เออสิว่า
โทรศัพท์นี่มันก็บ่แพง
เออ
เนาะมันบ่แพงไหน
แม่น บ่แพง
ครับโอเค
ไปซื้อร้านไหนก็ได้นี่
ครับ
ครับ
อืม
ไผสิซื้อส่งมากกับพาวเด้อ
แต่ตอนนี้ตอน
เออ
ไผสิเป็นเจ้าภาพ
ตอนนี้อาจารย์
กับพาวเด้อครับ
บ่ทันได้ซื้อ
ก็ไปขอซื้อเขาสาเฮ็ดจังไดเขาก็ให้
เออ
อ่าอ่า
เอา
ขอซื้อเนี่ยหกสิบเอ็ดบาทเด้อ
หกสิบเอ็ดบาท
ฮะ
ขอซื้อโทรศัพท์
ขอซื้อนะ
ได้
แม่หกสิบเอ็ดบาท
โทรศัพท์เครื่องนี้นี่บ่
เครื่องนี้
หกสิบเอ็ดบาท
เออถ้าเกินนั้นอย่าเอา
หกสิบเอ็ดบาท
ถ้าเกินนี่จะเอา
เออ
เอาครับผม
เอาละ
เด้อ
พี่น้องไปซื้อให้แน่เด้อไปซื้อให้อาจารย์เนาะแน่
อาจารย์เผยมาแล้วเด้อครับเด้อโทรศัพท์ซื้อให้เล่าเด้อ
แค่นั้นเอง
เออเราถ้าถ้าเกินหกสิบเอ็ดอย่าอย่าซื้อแล้ว
หกสิบเอ็ดบาท
บ่ซื้อ
บ่ต้องซื้อ
อ่าผู้ใดซื้อได้หกสิบเอ็ดฝากซื้อ
คือ เพิ่นบอกว่ามันบ่แม่นของแท้
เออ
ครับ
เออถ้าราคาเกินนั้น
อ๋
อืม
บ่ให้เอา
อ
แต่ราคาเกินนั้นอย่าไปซื้อ
เอามาก็ใช้บ่ได้เพิ่นว่า
ครับครับ
อ๋อ
เออ
อืม
โยนทีม
อืมอืมอืมเอา
เออ
เด้อ
ครับ
นะครับครับผม อืม
เป็นจังซั่นเอง
เออ จังสันเองครับ
อืม
ครับผมครับ
โทรศัพท์เครื่องนี้เอาไผสิเป็นเจ้าภาพโทรศัพท์เครื่องนี้พาวทักมาครับผม
อ่า อ่าเผาทัก
พาวทักมาเด้อ
เออถ้าบ่มีคน
ไล่สดจะบอกไล่สดมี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 คน
ไล่สดครับผม
ถ้าบ่มีคน
ติดต่อทาง
ทางช่องคนสุรินทร์ทีวีเอาพาวทักมาครับผม
รับปาก หรือบ่มีคน
เอาเวลาจับมือตาคนสุรินทร์
นะ
อนุเคราะห์ ก็บ่เป็นหยัง
อืมอืม
เออ
เออถ้าผู้ใดเมตตาสงสารอนุเคราะห์ก็ซื้อมาให้
เอาเอาบอกเบอร์โทรเพื่อ
ถ้าบ่ซื้อก็บ่เป็นหยังจานแมวไปหาซื้อเองก็ได้หกสิบเอ็ดบาท
อ่า ราคาแค่หกสิบเอ็ดบาทนึงเนาะ
หกสิบเอ็ดบาทราคานี่
เออ เออ
อืม
เขาไปหาซื้อครับผม
เอาเบอร์โทรเบอร์โทรเพื่อ เอฟ ซี เพิ่นเอ่ออยากสิติดต่อมาเว้าเลย
ศูนย์หกหนึ่ง
หกสามห้า
หกสามห้า
ศูนย์หกศูนย์สาม
ศูนย์หกศูนย์สาม
เอาที่ขึ้นให้เราบ่
ขึ้นเดี๋ยวผมขึ้นในนี้ให้
อ่าขึ้นอยู่ในหน้าจอให้
อ่า
อ่า
เดี๋ยวขึ้นให้ครับ
อืมอืมอืมท่านผู้ชมท่านไหน
อืม
ก็อยากสิซื้อ
แต่บ่ว่าคันมันสิไปขึ้นในหน้าจอมันก็เป็นสิ่งที่บ่ดีปานใด
ครับ
อ่าพ่อเองบ่อยากบ่อยากให้เดือดร้อน
เออ
หานอกเนาะ
ครับ
ถ้ามันบ่มีอีหลีก็บ่ต้องขึ้น
บ่ต้องขึ้น
พอไปซื้อเองก็ได้ดอกหกสิบเอ็ดบาท
เดี๋ยวพอสิไปซื้อเองหกสิบเอ็ดบาท
บอกคนคนเขาอยากเบิ่งดวงเบิ่งหยังนั่น
บ่เอา
เขาบ่เอาอ่า
เออห้ามเด็ดขาดถ้าสิเอาขึ้นหน้าจอปล่อยออกไปต่างถิ่นต่างตำบลพอบ่เอา
เด็ดขาด
ครับ
จากหรือเขา
อ่าบ่เอาบ่เอาบ่เอา
บ่บ่เอาบ่เอาบ่เอาบ่ขึ้นบ่ขึ้นเนาะ
อ่า เทิงสิบ่เอาก็เทิงสิบ่ให้โชคนำใด
บ่เว้า อืม
แล้วบ่นั่นพ่อบ่เอาบ่อยากไปกวนพี่กวนน้องบ่อยากรบกวน
ครับ
หานังเดียมันเข้าหูเขาออกไปนอก
อืม
ตำบลนอกอำเภอมันเป็นสิ่งที่บ่ดี
มันเป็นสิ่ง บ่ดีเนาะ
อ่าเด้อ
อ่าอ่าครับผม
อ่าแทนที่ปู่ขาวเพิ่นบอกว่าแทนที่หมู่เฮาสิซอยเหลือญาติพี่น้องก็สิไปคล้ายๆกับ
รบกวนพี่น้อง
รบกวน
อืม
เด้อบ่เป็นหยัง
ครับ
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 เออพร้อมทั้งคนสุรินทร์ทีวีก็
ครับ
ขอบคุณมากๆเลย
ครับผม
ครับ
นะบ่ต้องเรียนร้อนบ่ต้องเอาขึ้น
ครับ
หมู่เฮารอถ้าเอาน้ำเพิ่นนั่น
ครับ
เฮ็ดจังไดก็ได้เฮาก็จังค่อยจกผู้ละห้าร้อยเฮาก็ได้ดอก
ครับแมน
ครับผมอ่า
เนาะ
ครับแมนครับ
อ่าได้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 
อืมแต่ว่ามันสิไปซื้อหม่องใดได้ถึงปุ่มกดนี่เราว่าหกสิบเอ็ดบาท
อืม
เออ
ไปซื้อบ่ได้
ซื้อบ่ได้ครับ
อืมแต่เราว่าได้ได้
อืมอืม
คือในบินที่เพิ่นให้เดินทางเพิ่นก็ให้เอาต้นนั้นไปอ้าง
อืม
ครับ
อืม คือกัน อ่า
อืม ครับอาจารย์เราก็เหนื่อยเนาะคุณสุรินทร์
ก็คือ ที่นี่ก็ให้ญาติพี่น้องเนาะ
ครับผม
ลูกเต้าเล่าหลานเนี่ยไปทำมาหากินอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ดีแต่ว่าบุญบารมีของปู่ขาวเพิ่นก็สินำซอยเหลือลูกเต้าเล่าหลานงวดนี้ก็ให้มีโชคมีชัยกันทุกคนเด้อ
ครับผม
อ่าให้รวยๆให้เจริญ
ครับ
เออปู่ขาวเพิ่นบอกว่า ก็บอก ในแนวทางไปได้ส่ำนั้นเนาะ
ครับผม
เพิ่นบ่ได้ว่าให้ซื้อเลขซื้อเบอร์ใด
อืมให้จุดโทรศัพท์ให้
เพิ่นบอกว่าโทรศัพท์เนี่ยถ้าเกินราคาเกินนั้นอย่าเอา เออบ่ต้องเอาเกินหันไปบ่ได้
อืม
ครับ
อืม
หลุดหันลงมากก็บ่ได้นะ
ครับ
เด้อ คันราคาเกินนั้นไปก็คือเอาฟาดถิ่มเลยเพิ่นวางซั่น
อ่า
นะ
อืม
ครับ
เออ ที่นี่ก็ ให้ไปคิดพิจารณาเอาเด้อให้เป็นแนวทางคำฝันเด้เออคือเพิ่นก็บ่ได้ใบเลขใบเบอร์เนาะ
เมื่อกี้มันบ่แม่นไฮเลขเลยเนาะ
อืม บ่
บ่บ่บ่ได้ไฮเลขนะครับท่านผู้ชมเนาะ
แต่ว่า อาจารย์แมวเองผู้เว้าเองก็ หูข้างหนึ่งก็ว่าบ่ทันได้อยากให้เว้า แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าราคาโทรศัพท์มันส่ำนั้น
อืม
แต่ข้างหนึ่งนี่ก็ว่าเว้าเว้าอยู่ดอกแต่พยายามอดไว้ก่อนเนาะ เออไว้ทำมือใดมันเหมาะเหมาะสา
ครับผม
เด้อ
ครับ
ผมเองจานแม่เวียงหรือว่าพ่อแมวเนี่ย เฮ็ดจังได ว่า ก็บ่อยากเว้าก็อีพ่อเอ้ย อย่าสุไปเว้าเถาะมัน อาจเป็นขันท้าทายนะมันเป็นสิ่งที่บ่ดีเนาะ
ครับ
เอออย่าว่าสัวพันท่องอยู่นี่ให้งวดใดถือก็บ่เคยพันท่อง
แม่น
เด้อ
แม่นครับ
เออมีแต่ออกก็ออกเลย เออได้ก็ได้เลย
ครับผม
ครับ
เอา
เออ
ครับก็บ่ได้บอกเลขนะครับเพียงแต่ว่าเป็นราคาโทรศัพท์
อ่าบ่ได้บอกเลข แต่ว่าขันออกไว้นี่น้ำดอกน้ำทางก็ไปหาซื้อไว้เนี่ยปัญหาได้ไปยืนขึ้นรถนั่นคือเพิ่นว่า
ครับ
เออ
อืมอืมอืม ปากกาก็น่าจะโอเคกว่านี้เนาะ ครับผมขอบคุณหลายๆครับอาจารย์แมวครับผมคัรับสวัสดี
คร บวันนี้อยู่ดีมีแห้งเด้อทำมาหากินก็ให้เจริญรุ่งเรืองให้รวยๆสุขคน
ครับผม
อาญาติพี่น้องก็ดีปู่บุญบารมีของปู่ขาวนำปกปักรักษาลูกเต้าเล่าหลานได้กินได้อยากสุขคนเด้อ
อ่า ครับผม
อ่ามีน้อยก็กินมันไปน้อยซะก่อน ก็คือเวลาเพิ่นเข้ามานั่นล่ะเนาะเพิ่นก็เว้าว่าคอยหิวมันก็เต็มเองดอกองค์ เออก็เฮาบ่ขี้คร้าน
ภาษาอังกฤษนี่หามาจังไดนี่
อืม ถ้าเฮานอนอยู่มันก็แห้งนะครับองค์
หยัง
ห้าหมื่นบาท
บ่นี่ภาษาอังกฤษนี่
อ้าวหายไปแล้ว ซื้อนั่นบ่
คือคนนี่ ถ้าถูกอย่าไปอ่านของเขาเถอะถ้าถือถ้าถือสิให้หาหมื่นมัน
อ๋อ
ให้มาเคอะเรียกว่าถ้าถือคือ
เอออย่าว่าถ้าถือ
นุชนุชนุชลีบอกนุชนุชลี
นี่บ่ตัวไต่นี่นะ
อ่า แม่นแม่นใช่ไหมอ่านถูกไหมครับ อ่ามีแต่คนเก่งภาษา ครับท่านผู้ชมเนาะนะครับก็ เอ่อนี่ก็เป็นบทที่แอดกับ เอ่อคนสุรินทร์ทีวีเนาะเดินทางมาหาอาจารย์แมวนะครับตอนนี้ก็ลูกศิษย์ลูกหาก็มาหลายคน เอ่อนะครับก็พยายามนะครับสืบเสาะ นะครับเพื่อสิ ให้ได้แนวทางเนาะนะครับแต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันบอกเนาะแนวทาง นะครับแต่ว่าเพิ่นว่าผู้ใด อ่าสิซื้อโทรศัพท์ให้เพิ่นนะครับอืม ก็แอดสังเกตเบิ่งเนาะเว้าตามที่ เอ่อเพิ่นเว้านี่คือตอนนี้นะครับอืมก็คล้ายๆว่ามีคนมากระซิบข้างหูนะครับที่เพิ่นเว้า ว่าข้างหนึ่งบอกว่าอย่าฟ้าวบอกเถาะ แต่หูอีกข้างหนึ่งนี่ก็มีคนมากระซิบบอกว่าบอกไปซะ เนาะนะครับก็คือเอ่อราคา เอ่อโทรศัพท์นะครับก็เป็นแนวทางแอดว่ามันอาจจะเป็นแนวทางเนาะนะครับก็คือหกหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับก็ใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะนะครับโชคดีโชคหมานสุขสุขคนครับผม